สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่นะคะ ตะข่ายนะคะ ล้อมสวนป้าอรนะคะ ย่าภาก็สั่งให้ป้าอรนะคะรื้อออกนะคะ แล้วก็ให้ป้าอรนะคะ ตัดหญ้านะคะ บริเวณสวนพริกนี่นะคะ ให้ ออกให้หมดนะคะ เพราะว่าหญ้าก็อยากจะปลูกใหม่นะคะ อยากจะปลูกใหม่ ป้าอรก็ ทำมาได้ วันเว้นวันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าป้าอรก็งานเยอะนะคะ นี่นะคะ ก็ตัดได้วันละเล็กวันละน้อยนะคะ วันละเล็กวันละน้อยนะคะ นี่นะคะ บวบนะคะ ค้างบวบหญ้านะคะป้าอรก็รื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ กองอยู่นี่นะคะ กองอยู่นี่นะคะ นอนค่ะเถียงป้าอร ป้าอรก็จะมาลื้อนะคะ มาลื้อตะข่ายนะคะ ที่ล้อมสวนนี่นะคะ เพราะว่ารื้อออกยากมากเลยนะคะ คุณ FC เพราะว่ามีหญ้าไอ้นี่ด้วยนะคะ นี่ค่ะหญ้าเนี่ย หลายคนหลายท่านก็คงจะเรียกไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะนี่นะคะหญ้าหนามเนี่ย นะคะ คุณ FC หญ้าหนามเนี่ยค่ะ เยอะมากเลยนะคะ โดนกางเกงหรือว่าโดนผิวเนื้อเราเนี่ยโอ้โหนะคะ ปี๊ดมากเลยนะคะ คุณ FC เจ็บเข้าไปถึงซวงเลยนะคะ เลือดออกเลยนะคะ คุณ FC เนี่ยค่ะ เขาเรียกหญ้าอะไรก็ไม่รู้นะคะ อยู่ในสวนนี้ เยอะมากเลยนะคะเนี่ยนะคะ เวลาตัดยงตัดหญ้านะคะ ตัดยากมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเครือนะคะ เป็นเครือนี่นะคะ เยอะมากเลย เนี่ย ป้าอรตัดหญ้านะคะ บางครั้งนะคะ น้ำตาแทบไหลนะคะ เพราะว่าโดนหนามเนี่ยนะคะ นี่นะคะ เขาเรียกหญ้าอะไรก็ไม่รู้นะคะ เยอะมากเลยข้างในโน่นนะคะ เป็นเครือนะคะ สังเกตได้เลยคุณ FC ย่าภาบอกให้ป้าอรนะคะรื้อออกให้เกลี้ยงนะคะ ตัดหญ้าให้เกลี้ยงนะคะ คุณย่าภาก็จะ หาโน่นนี่นั่นนะคะ มาปลูกใส่เนาะค่ะเนาะ แต่ป้าอรก็พยายามทำมาหลายวันแล้วนะคะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จ เพราะว่างานป้าอรก็เยอะนะคะ วันนี้ป้าอรก็จะรื้อตะข่ายก่อน รื้อตะข่ายออกให้ คิดว่าคงไม่หมดนะคะวันนี้อยากให้หมดอยู่แต่คิดว่าคงทำไม่เสร็จนะคะเพราะว่าทำคนเดียวเนาะค่ะเนาะทำคนเดียวนะคะนี่นะคะ ป้าอรก็รื้อได้มา ก็มาถึงนี่แล้วนะคะมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ป้าอรก็เอาไปกองไว้ตรงนั้นนะคะ คือผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ ผ่านแล้วนะคะตรงนี้ ก็รื้อมาถึงตรงนี้แล้วนะคะตรงนี้นะคะ นี่นะคะ รื้อยากมากเลย ป้าอรทำไปนะคะโดนหญ้าไอเนี่ยนะคะ พูดง่ายๆคือเจ็บมากเลยนะคะหญ้าเนี่ย คุณ FC อาจจะเรียกไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ ขนาดป้าอรก็ยังไม่รู้ชื่อเลยนะคะว่าเป็นหญ้าอะไรนี่นะคะคุณ FC เยอะมากเลยเนี่ย ถ้าโดนผิวเราหรือว่าโดนกางเกงโดนเสื้อเราเนี่ยก็โอ้โหนะคะ เข้าถึงเนื้อเลยนะคะคุณ FC มาค่ะทุกคนมารื้อตะข่ายนะคะช่วยป้าอรนะคะ ป้าอรก็จะค่อยๆรื้อไปนะคะ เห็นไหมคะหญ้าคุมตะข่ายนะคะ รื้อออกยากมากเลยนะคะ แต่ป้าอรก็จะ พยายามทำให้สำเร็จนะคะ ป้าอรก็ขอกำลังใจจากคุณ FC ทุกท่านนะคะเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ เพราะว่าย่าพาสั่งนักสั่งหนานะคะให้ป้าอร รื้อออกให้ได้นะคะ ป้าอรต้องค่อยๆทำไป วันละเล็กวันละน้อยนะคะงานเยอะค่ะคุณ FC เจ็บเข้าไปถึงซวงนะคะโดนหญ้า เขาเรียกหญ้าอะไรก็ไม่รู้นะคะ วันนี้ก็เดินหลายรอบแล้วโดนหลายรอบแล้ว ก็ค่อยๆทำไปค่ะ หาตัวช่วยด้วยนะคะมีกรรไกรด้วย ไว้ตัดหญ้า ออกไปเลยนี่นะคะหญ้านี่แหละหญ้าหนามเนี่ย ต้องมีกรรไกรด้วยนะคะคุณ FC ไม่งั้นป้าอรก็ทำไม่ได้ หนามนะคะคุณ FC เอ้ย ต้องใช้ตัวช่วยนะคะกรรไกรตัดหญ้าไปด้วยนะคะหญ้าหนามนะคะ เวลาโดนเรานี่เจ็บมากเลย เดี๋ยวป้าอรพามาดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็ต้องค่อยๆรื้อออกไปนะคะ เพราะว่าป้าอรก็คิดเห็นคนที่เขานะคะ ฝากตังค์มาให้ป้าอรซื้อตะข่ายเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ดูเลยค่ะคุณ FC จะมีต้นไม้เนาะค่ะเนาะไปคายตรงนี้นะต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆแคะออก ไม่งั้นตะข่ายเราก็จะขาดเนาะค่ะเนาะ ป้าอรก็อยากให้คุณภาพของตะข่ายยังดีเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะคุณ FC ก็ขอบคุณคุณ FC ทุกท่านนะคะป้าอรก็จะรีบทำนะคะ เหนื่อยป้าอรก็จะพักนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ วันละเล็กวันละน้อยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ดูคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ